MU49 ปั่นนาครับวันนี้ ก็ขอสักคลิปนะครับ ก็เข้ามาก็ ฝาก กดไลค์ด้วยนะครับ ก็มาดูครับบิ่งสุดท้ายครับนี่วันนี้หว่านข้าวปั่นนาบิ่งสุดท้ายก็ ขอสักคลิปครับ อันนี้ตีลายตัดไว้ก่อนนะครับ ตีขวางลายขวางไว้ก่อนครับ ไปแล้วรอบหนึ่ง อันนี้มาปั่นลายตามครับ ร้อนจริงๆนะครับวันนี้ คันนี้ก็ทำการติดตั้งเทอร์โบเรียบร้อยนะครับ ก็ยางหน้าก็ได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับนี่ รถปีหนึ่งครับ เปลี่ยนยางหน้าไปแล้วครับ ดอกมันหมดครับ สงสัยหมดย้อนวิ่งหลังถนนบ่อยครับ ก็จัดยางไทรอนนะครับ ยี่ห้อไทรอนครับ ดอกสูงครับ ช่วยได้เยอะแล้วครับ รถล้อหน้าไม่ฟรีครับ ตัวเก่าล้อฟรีอยู่นะครับ ไม่ไปเลยครับ เจอดิน เนินๆเหนียวๆเนี่ย ดินลื่นๆเนี่ย กำลังพอดีครับ ดินเนี่ยหว่านเกิดทุกเม็ดแน่นอนครับ ดินชุ่มดีมากเลยครับ โชคดีครับ เมื่อวานโดนฝนไปนิดเดียว ก็ตัวนี้ก็ซีลล้อหน้าเปลี่ยนไปแล้วคือกันนะครับ ครบ1 ปีซีลรั่วครับ เป็นซีลเพลานอนนะครับ ต้องเรียกว่าซีลเพลาตั้งนะ ก็จัดกันเอาจดเซตบิ๊กนี้เลยนะครับ รับชมจน รับชมกันเพลินๆไปเลยครับ ยาวๆ พอดีหว่านข้าวเสร็จแล้วครับ ผมหว่านนำครับ หว่านเสร็จละตอนนี้น้องชายเป็นคนปั่นตามครับ ก็ทำงานรวดเร็วนะครับ MU นี่โรตารี่กว้าง2 เมตร 20ครับ ดูดอกยางหนาครับ ดอกสูงๆ ก็เดี๋ยว น่าจะไม่มีปัญหานะครับ มันก็จะใหญ่กว่า ขนาดวงใหญ่กว่าตัวเก่านิดนึงครับ แต่ลองใส่ดูแล้วก็ ถือว่าปลดโฟวิวก็ ปลดได้อยู่ครับปลดขับเคลื่อนสี่ล้อไม่ค่อยดับเท่าไหร่ครับ ก็เบอร์มันใส่เดียวกันนะครับ แต่ดอกมันจะ เกินมาใส่หนึ่งมั้ง อันเดิมมัน20/8.5นี่มัน 9.5 ครับ 20/9.5 ตัวนี้ใหญ่กว่านิดนึงครับ แต่ว่าไม่น่าจะมีปัญหาครับ ก็เทอร์โบเราก็ตั้งเลยนะครับหอนไม่หอนเนี่ย ตั้งได้นะครับถึงใส่ท่อปูก็ช่างครับ แต่ถ้าตั้งให้มัน ทำงานรอบต่ำมันไม่หอนนะครับ ให้เทอร์โบมันทำงานแรงๆเนี่ย ก็ของ FU ตัวปั่นโรตารี่จะเป็นคลัตช์ปลดเอานะครับ เวลาเหยียบคลัตช์จะไม่หยุดหมุนนะครับ เราเหยียบคลัตช์มันไม่หยุดนะครับมันหมุน เราต้องไปปลดคลัตช์สำหรับโรตารี่โดยเฉพาะครับ จะไม่เหมือน50แรงนะครับ อารมณ์เหมือนฟอร์ดใส่โรตารี่นะครับหมุนตลอด ถ้าไม่ปลดออก โอเคมันก็เสร็จแล้วล่ะครับนี่รอยสุดท้ายละ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ท่านใดยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องกอล์ฟลูกชาวนาให้ด้วยนะครับ